สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน นิวส์จาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาช้าอีกแล้วนะ ก็เพิ่งกลับมาจากประเทศไทย เราได้ไพ่กับเราได้เรากลับไปเอาไพ่เดิมๆของเรามาด้วยนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมเนาะสำหรับคนที่ดูปกติก็จะรู้ว่าเช็ควันเดือนปีเกิดราศีของตัวเองได้ที่ใต้คลิปดูเป็นแบบของไทยนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องลัคนาเนี่ยต้องลองไปเช็คจากเว็บอื่นนะจากเว็บไซต์นะคะ แล้วกลับมาดูได้ จะดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีเป็นหลักอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ลองดูแล้วกันนะว่าไหนที่เข้ากับตัวเองมากที่สุด ส่วนต้องก่อนที่จะดูต้องบอกไว้ก่อนว่าการดูดวงของเราเนี่ยเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้น สถานการณ์ที่เราจะกล่าวในต่อไปนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคน การดูดวงนะคะเป็นแค่เศษเสี้ยวของการของคำแนะนำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆ คือสิ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นการปล่อยให้เป็นการต้องเป็นการตัดสินใจของคุณนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณเลย โอเค เดือนนี้นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงอากาศดี แต่ก็สงสารเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาแอบแอบมองแล้วว่าทำอะไร เดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่เรือนะคะ เรือสำเภาแล้วก็ได้ไพ่แส้และอีกใบหนึ่งนะคะ คุณไพ่เป็นไพ่เด็กอ่ะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ เรื่องราวสำคัญสำคัญของคุณในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะ ไปไหนสักแห่งนะคะ ไปเจออะไรใหม่ๆ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณไม่มีความมั่นใจเลย เป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่า ให้เด็กขึ้นมาหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันก็อาจจะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ลองดูแล้วกัน มีการเดินทางนอกจากการเดินทางธรรมดาหมายถึงว่าการเดินทางรูปแบบใหม่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตได้ด้วย เป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเลยไพ่แส้ใหม่แต่ใหม่ดังนี้ อันนี้อาจจะสภาพจิตใจของเราอาจจะ negative นิดนึงนะคะ แต่ว่า สถานการณ์ออกมาน่าจะเป็น positive explore สิ่งต่างๆที่มันดีขึ้นนะ อ่ะมาดูสถานการณ์แรกก่อนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปแล้วเดี๋ยวความรักเราไปว่ากันอีกทีนึงค่ะ สถานการณ์ทั่วไปในเรื่องการงานของชาวราศีเมถุน คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าอืม Empress แล้วก็ High Priestess ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะ ผู้หญิงในที่ทำงานเนี่ยหรือผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตคุณจะมีบทบาทมากเกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะต้อง balance ในเรื่องงานแล้วก็เรื่องสถานการณ์ต่างๆในชีวิตให้มันมั่นคงเหมาะสม หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรของคุณนะคะ เราเห็นถึงความมั่นคงถึงความสำเร็จ ถึงหน้าที่ภาระอะไรบางอย่างที่ได้รับมอบหมายและทำได้ดีนะคะ โดยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิงหนึ่งคน หรือคนที่ลักษณะคล้ายๆผู้หญิง หรือมีอะไรประมาณนี้นะคะ ได้รับการดูแลจะเป็นลูกน้องหรือเป็นนายจ้างหรือเป็นเจ้านายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม หรือแม้กระทั่งคุณแม่หรือคนรักของคุณในชีวิตเขาจะช่วย support ในเรื่องการงานที่ดี หรือถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับไพ่สองตัวขึ้นมากับ High Priestess นะ ถ้าเป็นงานโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับการนักแสดง งานที่ใช้ศิลปะ Creative งานที่เกี่ยวกับอาหารการกินความงาม ศิลปะพวกนี้นะคะ มันจะโดดเด่นมากๆ เดือนนี้ ดีมากๆ คุณสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างชัดเจน หรือแม้กระทั่งว่าเดือนนี้คุณจะเสริมดวงชะตาบุคลิกของคุณให้มันดูดีขึ้นนะคะ ให้มันอาจจะดูอ่อนหวานนะคะ ประมาณนี้ขึ้นมานิดนึงมันก็จะช่วย ช่วย ให้ความสำเร็จในเรื่องการงานได้ดีมากยิ่งขึ้น มันยังมองเห็นอยู่ใช่ไหม คือแว่นมันปรับเองอัตโนมัติแล้วเรามองไม่เห็นว่ามันมืดหรือเปล่า <coughs> นะคะฝุ่นสำลักน้ำลาย อ่ะ ทีนี้นะ ถัดมาจะเป็นเรื่อง อ่าการเงินเนาะ การเงินนะคะ อู้ พูดถึงเงินเงินก็มา Page of Coins นะคะ อืม แต่มาพร้อมกับสองดาบ และ Devil Oh my gosh ชาวชาวชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ คุณต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย ใครที่ลงทุนนู่นลงทุนนี่ระวังความโลภนะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจจะทำให้คุณสูญเสียรายได้ในบางส่วน พยายามเก็บเงินดีๆแล้วกัน หลายคนเอาเงินเก็บลงมาเท ต้องระมัดระวังนะคะ อันนี้ไม่ไม่เห็นด้วย ขอเช็คอีกนิดนึงไพ่จะแนะนำว่ายังไงสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าคุณจะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือการลงทุน ไพ่บอกว่าขอให้มันเป็นอะไรที่มันตัดสินใจมีความมั่นคง อย่าอย่าเสี่ยงมาก หรือถ้าคุณจะเสี่ยงจริงๆนะคะ ขอให้คุณมีอย่าลงทั้งหมดอย่าเทหมดหน้าตักไพ่ว่าอย่างนี้ เป็นห่วงในเรื่องการลงทุนและการเชื่อใครอะไรบางอย่างสถานการณ์มันผันผวนนะคะ ดังนั้นเก็บอะไรเอาไว้บ้าง เก็บเงินของตัวเอง เก็บไว้บางส่วนเงินอย่าลงหมดทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไพ่บอกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอย่างที่บอกอะไรที่มันเทาๆ ใครที่มีเรื่องการพนันหรือการความเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างเดือนนี้ไม่ค่อยโอเค เราอยากจะให้ระวังตรงนี้เอาไว้ ถ้าสามารถควบคุมดูแลได้ก็จะไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าเก็บเงินเอาไว้ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งเดือนนะคะ ก็จะมีเงินเก็บได้ แต่ถ้าคุณคุณลงหมดด้วยความไม่มั่นใจซาตานเข้านะคะ รอบนี้ หลายๆคนอยากรู้แล้วมีโอกาสลอตเตอรี่หวยเบอร์บ้างไหม เราลองหยิบนะ Ten of Cups ไพ่บอกว่า มันก็มีเพราะว่าจริงๆซาตานเนี่ย Devil มันก็หมายถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะถูกเล็กๆน้อยๆ มีโอกาสที่จะโชคดี มีโชคมีลาภแต่ว่าอย่าเยอะ เอาพอหอมปากหอมคอ Ten of Cups นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับบ้าน อะไรที่เกี่ยวกับคู่ชีวิตหรือคนในบ้านของเราจะให้โชคให้ลาภตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ตรงนี้นะคะ ต้องแล้วแต่วิจารณญาณแบบ หรือบางคนอาจจะได้โชคลาภมาจากคนในครอบครัว เงินเสน่หารักใคร่อะไรเงี้ยโบนัสจาก ได้พ่อแม่เพิ่มตังค์ให้หรือโอนอะไรให้บางอย่างอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นได้บางอย่างแล้วจะไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ถูกหวยนะคะ เป็นประมาณนี้ ทีนี้มาดูสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ Page of Cups มีโอกาสน้ำหนักขึ้นนะ เหมือนทัวร์กินร้านอาหารหรือว่าไปลองทำขนมสูตรใหม่ๆ Page of Wands ออกกำลังกายบ้างแต่ก็นะซอสโอเค ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนเนี่ยคุณมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับน้ำหรือน้ำตาลในร่างกาย แต่ว่าช่วงกลางๆเดือนเหมือนดูแลตัวเองดีขึ้น ค่อยๆตัวเองดูแลตัวเองดีขึ้นก็ เรียกว่า แข็งแรง ไม่ค่อยป่วยบ่อย แต่ว่าช่วงปลายเดือนให้ระวังน้ำมูกไหลไพ่ดาบขึ้นมามันเป็นลมเนาะเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แพ้ฝุ่นแพ้ละอองหรือแม้กระทั่งใครที่อาจต้องไปฉีดยาอีกสักเข็ม หรือว่าให้ระวังการติดโควิดก็ได้นะคะไพ่ดาบขึ้นมา แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรมากมายไหมไพ่สองตัวนี้ขึ้นมาบอกว่าคุณพื้นฐานค่อนข้างดีแข็งแรงอยู่ประมาณนึงนะคะหยิบอีกทีนึงแล้วก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยแบบไม่ได้ตั้งตัว ดังนั้นเราก็เกรงเกรงใจเกรงว่าจะเป็นการที่คุณออกไปเผชิญอากาศสภาพอากาศอะไรบางอย่าง ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เจ็บป่วยกลับมาโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าพื้นฐานอาจจะมีน้ำมูกไหลบ้างเล็กน้อยแต่อ้าวปรากฏว่าป่วยจริงจริงๆแล้วป่วย แต่ตัวเองไม่รู้เพราะว่าเป็นคนแข็งแรง ก็ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมีคมของแหลมคม นะรถรั่วรถยางเสียหรือว่าเข็มทิ่มมืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้จะเกิดช่วงปลายปลายเดือนนะก็จะประมาณนี้ค่ะสุขภาพเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกัน เราไม่ได้โพสต์นะคะเพราะว่ากล้องอยู่ไกล เราไม่อยากจะเอื้อมมือย้วยๆของเราไปหน้ากล้อง สถานการณ์ความรักนะคะก็จะแบ่งเป็นตามสถานภาพของแต่ละคน แล้วรอบนี้เราได้ไพ่โรแมนติกกลับมา เดี๋ยวเราเอาจะมาดูด้วยกัน ความรักนะคะสำหรับคนโสดก่อน คนโสดได้ Hermit ดูเงียบมาก โอ King of Swords เข้าไปอีก Ace of Cups เราเห็นถึงความรักที่อ่ะหน้าใหม่ไม่มีเลยบอกนะ ใครที่กำลังรอใครๆหน้าใหม่ไม่มีไม่เห็นเลย แล้วก็ไพ่ฤาษีขึ้นมาขนาดอ่ะ เมื่อกี้ หยิบปากกาขึ้นมามันตัดเองเอาใหม่ ก็ จะบอกว่านะคะคนโสดนะไม่มีอ่าหนึ่งคือสถานการณ์เงียบมากแล้วก็เรียกว่าคนที่ถูกใจอาจจะไม่มีเข้ามานะช่วงนี้ส่วนคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเดิมๆเก่าๆแล้วโดยเฉพาะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราเยอะเราไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนอายุมากก็จะเป็นคนที่ลักษณะตรงไปตรงมาพูดจา nerd nerd หน่อยเนิร์ด ธรรมะธรรมโมเนิร์ดเป็น ลักษณะไม่ใช่แบบที่เราสเปคสักเท่าไหร่นะคะเข้ามาเป็นคนที่ตามเรามาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคนหลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่คนใหม่ค่ะเพราะว่า say no มาตลอดแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นความรักของคนโสดช่วงนี้ถ้าคุณไม่มองคนใกล้ตัวที่ลักษณะอย่างที่บอกก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะหลายคนอาจจะเป็นการเก็บตัวหรือหมายถึงแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองเนี่ยเนิร์ด ตัวตัวเองเก็บตัวหรือว่าไปทำบุญไปหลบเลี่ยงจากผู้คนก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอใครสักเท่าไหร่ นะคะทีนี้ขอขยับอีกนิดนึงในเมื่อเราได้สิ่งนี้มาแล้ว Devil ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เอ่อให้เรียกว่าอยากจะเตือนคนโสดว่าถ้าคุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบอย่าไปให้ความหวังเขานะเพราะคนที่ชอบคุณอะเวลาเขาชอบเวลาเขาจีบอะถ้าถ้าเขาเขาปักใจมากนะชอบคือชอบรักคือรัก ถ้าคุณทำท่าเล็กๆน้อยๆนี่เขาแบบหัวปักหัวปั๊มแล้วมันอาจจะมีปัญหากับคุณได้ถ้าคุณไม่ได้จริงใจกับเขานะคะอืมดังนั้นคนโสดใจเย็นๆระมัดระวังตรงนี้ด้วยทีนี้มาดูคนที่กำลังคุย คนที่มีคนคุยนะคะแต่ไม่ใช่แฟน เป็นยังไงสถานการณ์ไพ่ขึ้นมาเป็นสามไม้เท้า หกถ้วย ถามว่าดีไหมสถานการณ์ถือว่าโอเคค่ะยังไปได้ยังคบกันได้เรื่อยๆแต่มันหงุดหงิดอึดอัดเพราะหลายครั้งที่ เรียกว่าถ้าอยู่ในกลุ่มถ้าถ้าถ้าคุยกันในเชิงคำปรึกษาหรือเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยจะได้มากเลยจะดีจะดีมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันก้าวขั้นไปถึงแบบเอ๊ะเราเป็นแฟนกันหรือเปล่ามันจะเริ่มมีอาการหงุดหงิดเกิดขึ้นนะคะหาทางออกไม่เจอแล้วก็ความสัมพันธ์ของของ ประวัติหรืออะไรของใครทั้งสองคนเนี่ยอาจจะทำให้เรายังไม่สามารถที่จะตกลงปรงใจ ก้าวไปเป็นแฟนมากกว่าอย่างเงี้ยได้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอย่างหนึ่งคืออ่ะเดือนนี้นะมันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าในเชิงเพื่อนเนี่ยมันดีมาตลอดแต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งมันมีอะไรหลายอย่างที่เราถ้าจะขยับมาในฐานะแฟนเนี่ย มันค่อนข้างลำบากดังนั้นอาจจะมีใครอาจจะมีบางคู่นะคะยุติความสัมพันธ์ในเชิงที่จะเป็นคนคุยลดระดับออกมาเหลือแค่ความสัมพันธ์หรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องหยุดคุยกันไปไม่ใช่ทุกคนนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวแบบ ไปโวยวายและไม่ต้องไปเลิกกับแฟนนะคะ ไม่ต้องไปแบบหยุดคุยกันเถอะหมอหมอดูบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรือคู่กันไม่ใช่สถานการณ์แนวโน้มเป็นแบบนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นนะนี่คือแนวโน้ม ทีนี้มาดูคนมีคู่กันค่ะ คนมีคู่สามดาบทะเลาะกันแน่ล่ะ King of Cups แต่ว่าก็มีฝ่ายที่ยอมนะคะและ The Queen ฝ่ายที่เจ๋งที่สุดคนที่เป็นเพศหญิงในความสัมพันธ์มีความรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ตัดสินอะไรได้หลายอย่างเดือนนี้มีเกณฑ์การทะเลาะค่ะตั้งแต่ต้นเดือนมีปากมีเสียงแต่ว่าคนที่เป็นเพศชายคนที่มีลักษณะเป็นผู้ชายในความสัมพันธ์จะโยจะเรียกว่าโอนอ่อนผ่อนตามยอมนะคะผู้หญิงเข้ามาคุมเกม ฟังเชื่อฟังกันมากขึ้นแล้วสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นแต่หงุดหงิดไหมไม่ได้หายหงุดหงิดนะบางครั้งก็มีการใช้คำพูดที่ทิ่มแทงแทงใจหรือว่าแซะหรือว่าประชดกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่านะก็เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ได้โอเคไม่มีปัญหานะคนรัก คุมอยู่เอาอยู่ประมาณนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามคุณดูสิสุดท้ายก็ต้องมาดูแลกันเนี่ย สองไม้เท้านะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ต้องกลับมาดูแลใส่ใจทะเลาะหรือว่าไม่พอใจแค่ไหนก็ตามก็ยังคงต้องมาช่วยเหลือจัดแจงดูแลอะไรกันแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์รู้ดี เป็นคนจัดการว่าควรจะเป็นแบบไหนยังไงเธอไม่ต้องเดี๋ยวฉันบอกว่าต้องทำยังไงแล้วเดี๋ยวจะหาทางออกกันได้ดังนั้น นะฟังคู่ของเราค่ะ คนที่ อกหักเลิกรากันเป็นยังไงบ้าง The World นะคะ Seven of Wands Ace of Cups ไพ่ไม่ได้หมายความว่า จะได้กลับมาคืนดีแต่ไพ่บอกว่าอกหักครั้งนี้หลังจากอกหักคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตหรือว่าคนรักของคุณเพิ่งจะมาตระหนักว่าเฮ้ยคนที่ดีที่สุดในใน ทั้งหมดทั้งปวงคือเธออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอตัดสินผ่านไปแล้วนี่ถามว่ามีโอกาสจะได้กลับคืนมาไหม สองเหรียญแบ่งรับแบ่งสู้คุยได้แต่ไม่ใช่กลับมาในสถานภาพเดิมบอกแล้วว่าพอเลิกกันไปนะใครที่กำลังเสียอกเสียใจบอกเลยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะมาตระหนักว่า เธอคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตไม่น่าทิ้งมาเลย พอเปรียบเทียบแล้วชนะทุกอย่างดีทุกอย่างเลิศทุกอย่างแต่ว่า คุณอาจจะเดือนนี้นะคุณจะพบกับความสุขของการเลิกราหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณไม่ได้อยากจะกลับมาในคนกับคนรักนะคะ อืม ไงคะไพ่เป็นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาหมายถึงความสำเร็จอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิต มีเกณฑ์ที่คนรักคนเก่าจะกลับมานะคะมีคนที่เขาจะกลับมาง้อคุณแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วอันนี้อยู่ที่คุณนะว่าคุณอยากจะกลับไปหาเขาบ้างหรือเปล่า อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำในเดือนนี้ของไพ่นะคะ สิ่งที่แนะนำนะคะไพ่บอก Clear the Fog เดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันประเดประดังเข้ามาทั้งเรื่องดีและไม่ดี เคลียร์ตัวเองก่อนว่าจะเอายังไง ตั้งสถานการณ์ตัวเองให้ชัดเจน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไรลำดับก่อนหลังนะคะ อะไรที่ทำไม่ได้หรืออะไรที่ไม่ชอบจริง ๆ บอกเขาไป อย่าไปให้ความหวังเขา งานทำไม่ได้บอกเขา I'm sorry ไป ถ้าเกิดเขามาขอเป็นแฟนแล้วคุณไม่ชอบเขาก็ say no ไป ไม่ต้องไปกักนะเดือนนี้ขอให้ชัดเจนกับตัวเอง เรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญทำอย่างอื่นก่อน คนบางคนไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตเก็บเอาไว้ก่อน อะไรที่คิดว่าสำคัญทำตรงนั้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันเดือนหน้านะ เดือนนี้สถานสภาพมันก็จะแปลกๆหน่อย โอเค เจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ